สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กับมิ้วค่ะท่านผู้ชม มิ้วพาทุกท่านมาชมคอนโดในพื้นที่ทำเลศักยภาพค่ะ เพราะว่าคอนโดนี้ชื่อว่า สมาร์ทคอนโดพระราม 2 นะคะ อยู่ในโซนพระราม 2 ค่ะ ที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ อยู่ในพื้นที่เขตแสมดำแขวงบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครค่ะ สามารถเข้าออกได้ทั้งถนนเส้นพระราม 2 แล้วก็ถนนเอกชัยนะคะ ในโครงการค่ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และยังมีส่วนกลางนะคะที่มีครอบคลุมจริงๆค่ะ ทั้งซาวน่าสระว่ายน้ำ พื้นที่สำหรับปิ้งบาร์บีคิวนะคะ สนามเด็กเล่น แล้วก็มีคลับเฮาส์ด้วย นอกจากนี้ค่ะยังมีการอำนวยความสะดวกนะคะให้กับลูกบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านบริการรับซักรีดนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าต่างๆ มีมินิมาร์ทแล้วก็มีร้านอาหาร คือที่นี่เป็นที่ที่พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ ท่านสามารถลากกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะ แล้วก็รอบๆโครงการนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ทั้งห้างสรรพสินค้า มีทั้งบิ๊กซีโลตัสนะคะเซ็นทรัลพระราม 2 อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลค่ะ ทั้งโรงพยาบาลนครธนนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลบางปะกอก 8 แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานศึกษาต่างๆ อีกมากมายค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องเลยดีกว่านะคะ ที่บอกว่าพร้อมเข้าอยู่นั้นหน้าตาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วนะคะ ห้องนี้อยู่ที่อาคาร C ชั้น 2 ค่ะ เลขที่ห้อง 12/44 เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมในห้องกันเลยดีกว่าค่ะ เราเข้ามาชมในตัวห้องกันดีกว่านะคะ ห้องนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 28.5 ตารางเมตรค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และก็ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ เปิดประตูเข้ามาค่ะ เราจะพบกับโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งมีโซฟาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกมุมนึงนะคะก็มีการบิวนะคะ ชั้นวางทีวี แล้วก็ชั้นวางของต่างๆค่ะ เดินลึกเข้ามาในห้องค่ะ จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ เราได้มีการบิวส่วน top ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนทั้งตู้เย็น แล้วก็ไมโครเวฟค่ะ อีกมุมนึงค่ะ จะเป็นโต๊ะสำหรับรับประทานอาหาร 2 ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีการ built-in ค่ะ ชั้นวางของเรียบร้อยด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นระเบียงค่ะ ท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ มีการแยกโซนแห้งและก็โซนเปียกสำหรับอาบน้ำไว้ใช้งานสะดวกค่ะ ภายในห้องนอนมีที่นอนขนาดใหญ่แล้วก็ฐานเตียงเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ก็มีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อย ส่วนบริเวณปลายเตียงค่ะ ก็จะเป็นมุมของโต๊ะทำงาน และก็ชั้นสำหรับวางของต่างๆ ภายในห้องนอนมีเครื่องปรับอากาศไว้ให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังสมาร์ทคอนโดพระราม2 เริ่มต้นที่ถนนกาญจนาภิเษก ขับตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระราม2 ขับต่อไปอีก 2.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ขับต่อไปอีก 150 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางขุนเทียน 16 ขับต่อไปอีก 170 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงคะท่านผู้ชมอย่างที่มิวบอกเลยใช่ไหมคะว่าคอนโดห้องนี้พร้อมเข้าอยู่นะคะลากกระเป๋ามาปุ๊บก็อยู่ได้แล้วค่ะท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะได้กับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะเรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมให้คำปรึกษาและที่สำคัญค่ะยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะและนอกจากโครงการนี้แล้วค่ะเรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการรอทุกๆท่านอยู่นะคะแต่ว่า EP หน้าเดี๋ยวมิ้วจะพาไปชมที่โครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะวันนี้ขอตัวลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ